วันนี้ออโต้วิปหนึ่งจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเรือดำน้ำพลังดีเซลไฟฟ้าที่ทันสมัยที่สุดลำหนึ่งของโลก จากกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่น เธอมีชื่อว่า Chōgei SS ห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นเรือดำน้ำรุ่นที่สามในตระกูลเรือดำน้ำไทเก Taigei class ที่พัฒนาขึ้นเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันชายฝั่งและรับมือกับภัยคุกคามในภูมิภาคที่มีความตึงเครียดทางทะเลอย่างต่อเนื่อง โชเย่ โชเก หมายถึง ปลาวาฬผิวน้ำ ในภาษาญี่ปุ่นซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วและความเงียบสงบภายใต้ท้องทะเลลึก เรือดำน้ำลำนี้เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง และเริ่มเข้าประจำการกับกองทัพเรือญี่ปุ่นในปีถัดมา โดยมีบทบาทสำคัญในการลาดตระเวน ตรวจจับเรือดำน้ำศัตรูและสนับสนุนภารกิจป้องกันหมู่เกาะรอบนอกของญี่ปุ่น จุดเด่นที่สุดของโชเย่คือระบบขับเคลื่อนที่ทันสมัยและไร้เสียง โดยใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่แทนแบตเตอรี่แบบเก่า ทำให้สามารถดำน้ำได้ยาวนานขึ้น มีความเงียบเป็นพิเศษลดโอกาสการถูกตรวจจับจากโซน่าของฝ่ายตรงข้าม นี่คือเทคโนโลยีที่ญี่ปุ่นเป็นผู้นำในระดับโลก และถูกติดตั้งในเรือดำน้ำเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้น นอกจากนี้โชเย่ยังมีความสามารถในการดำน้ำได้ลึกกว่ารุ่นก่อนหน้า ด้วยโครงสร้างที่สร้างจากวัสดุพิเศษซึ่งมีความแข็งแรงสูง แต่มีน้ำหนักเบาจึงทำให้สามารถปฏิบัติการในระดับน้ำลึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงสามารถเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน เช่นบริเวณรอบเกาะหรือช่องแคบแคบแคบซึ่งถือเป็นยุทธภูมิสำคัญของญี่ปุ่น ในด้านระบบตรวจจับโชเย่มาพร้อมกับโซน่าขั้นสูงที่สามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลได้แม่นยำ รวมถึงระบบการวิเคราะห์เสียงที่ช่วยแยกแยะประเภทของเรือดำน้ำหรือเรือผิวน้ำของศัตรู นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสที่สามารถรับส่งข้อมูลกับศูนย์บัญชาการได้แม้อยู่ใต้ทะเลลึก อาวุธประจำเรือของโชเย่คือท่อตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตรที่สามารถยิงตอร์ปิโดหนักรุ่น Type แปดสิบเก้า ซึ่งเป็นตอร์ปิโดขั้นสูงของญี่ปุ่นที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งบนผิวน้ำและใต้น้ำด้วยความแม่นยำสูง อีกทั้งยังสามารถติดตั้งตอร์ปิโดพิสัยไกลและตอร์ปิโดนำวิถีด้วยระบบแสวงหาความร้อนหรือติดตามเสียงได้ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โชเย่ถูกออกแบบให้รองรับลูกเรือประมาณ เจ็ดสิบ นายโดยภายในเรือมีการจัดวางพื้นที่ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบควบคุมสภาพอากาศและการกรองอากาศที่สามารถรองรับภารกิจในระยะเวลาหลายสัปดาห์โดยไม่ต้องลอยขึ้นมาเติมอากาศ ระบบต่างๆบนเรือได้รับการปรับให้เป็นระบบดิจิทัลและควบคุมผ่านจอสัมผัส ซึ่งทำให้สามารถดำเนินภารกิจได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นเมื่อเทียบกับเรือดำน้ำรุ่นเก่า อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบป้องกันตนเองโชเย่สามารถปล่อยเป้าหลอกหรือ ดีคอย เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีจากตอร์ปิโดของศัตรู และยังมีระบบตรวจจับภัยคุกคามแบบรอบทิศทางที่ทำงานแบบอัตโนมัติ ทำให้ลูกเรือสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วเมื่อต้องเผชิญสถานการณ์วิกฤต เรือดำน้ำลำนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับกองเรือผิวน้ำของญี่ปุ่นได้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในภารกิจป้องกันช่องแคบต่างๆ เช่นช่องแคบสึชิมะหรือบริเวณรอบหมู่เกาะโอกินาวา ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการควบคุมการเคลื่อนไหวของเรือในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการพัฒนาเรือดำน้ำอย่างมาก โดยมีเป้าหมายในการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคที่มีความตึงเครียดสูงอย่างทะเลจีนตะวันออกและทะเลฟิลิปปินส์ ความสามารถของโชเย่ในการซ่อนตัวและลาดตระเวนอย่างเงียบงันจึงถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการตอบโต้ภัยคุกคามจากประเทศที่อาจเข้ามารุกรานเขตแดนทางทะเล แม้จะเป็นประเทศที่มีข้อจำกัดตามรัฐธรรมนูญในการใช้กำลังทางทหาร แต่ญี่ปุ่นกลับมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันตนเอง ซึ่งโชเย่ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของแนวทางดังกล่าว เรือดำน้ำลำนี้ไม่เพียงแต่มีความสามารถในเชิงเทคนิคสูงเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความพยายามของญี่ปุ่นในการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลอย่างมั่นคง จากภาพรวมทั้งหมดเราสามารถกล่าวได้ว่า Chōgei SS-517 ไม่ใช่แค่เรือดำน้ำอีกลำหนึ่งในกองเรือ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพัฒนาการทางเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ทางทะเลของญี่ปุ่นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริงด้วยสมรรถนะที่เหนือชั้นความเงียบลึกและการควบคุมที่แม่นยำโชเย่ได้กลายเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่น่าจับตามองมากที่สุดในโลกปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวของโชเย่เรือดำน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่น หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้วิปหนึ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาน่าสนใจจากโลกของอาวุธและยานพาหนะทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ